สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับ YouTube ช่อง Luxury GN และเพจ Facebook MG รถยนต์ MG by Namtarn นะคะ วันนี้น้ำอยู่กับเจ้ารถกระบะของ MG นั่นคือ MG EXTENDER นะคะ เป็นรถกระบะขับ 2 นะคะ ยกสูง 4 ประตูค่ะ เท่ๆแบบนี้เลยนะ ก่อนอื่นรีบบอกก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ซื้อรถกับน้ำนะคะ รุ่นนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 889,000 บาทค่ะ รับไปเลยส่วนลดนะคะ 300,000 บาทด้วยกันนะ คือว้าวมากๆนะรถแบบตลาดแตกเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 589,000 บาทค่ะ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ นี่ชุดแต่งเท่ๆแบบนี้จาก S Sporty นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้ามาเดิมๆเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีให้เนาะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ นี่พอติดชุดแต่งแล้วนะคะเขาก็จะครอบแบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชื่อเนาะรุ่นรถเนาะว่าเป็น EXTENDER นะคะแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวกระบะ ขับ 2 นะคะ 4 ประตูรุ่นนี้เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยลูกค้าจะได้ระบบ iSmart ด้วยเนาะระบบ iSmart เนี่ยเป็นของ MG นะคะ ที่เรียกว่าใช้งานสั่งการด้วยเสียงและแอปพลิเคชันนะคะ มาพร้อมกับกุญแจดิจิตอลนะ ก็คือลูกค้าเดินมาเนี่ยไม่ต้องไขกุญแจเลยนะคะ สามารถกดปึ๊บเปิดปิดได้เลยค่ะ นี่แบบนี้ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึง ชุดแต่งนะคะจาก S Sporty เนี่ยเขาจะให้ที่ครอบกระจกแบบนี้มาด้วยค่ะ สวยมากคือตัดขอบสีแดงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยางนะคะ ก็จะเป็นขอบ 18 นะ จาก Bridgestone <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีตรงนี้เขาเรียกว่า คิ้วหรอคิ้วซุ้มล้อมาให้นะคะ เรียกว่ามือใหม่หัดรีวิวกระบะนะ เพราะว่าปกติเนี่ยหลาย ๆ คนจะเห็นอยู่ว่าน้ำจะถนัดเป็นสายรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่าเนาะแต่วันนี้มาเรียกว่าฉีกแนวมากๆ จะบอกว่าในงาน Motor Expo ที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าให้การตอบรับดีมากค่ะ และรถคันนี้เป็นรถของลูกค้าน้ำเองนะคะ ที่รอส่งมอบวันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะ ในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ อันนี้น้ำก็แถมแม็กไลเนอร์แท้ของ MG ให้ด้วยนะคะ นี่จัดไป แต่ว่าจริงๆมีสปอยเลอร์ให้แต่ว่าลูกค้าไม่เอาเนาะก็เลยแถมเป็นแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องถอยหลังมาให้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยติดมากับตัวรถเลยเท่ๆแบบนี้ค่ะ ในราคา 589,000 บาทนะคะ น้ำบอกเลยว่าคุ้มตลาดแตกมากๆนะ นี่แล้วอะไรอีกนะ อ่ะพูดเลย อ๋อ มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะบอกแล้วว่ามือใหม่หัดรีวิวรถกระบะนะ แต่จะบอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแคมเปญนะคะ หรือปรึกษาการยื่นไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักมาได้เลย น้ำยินดีให้คำปรึกษานะคะ ใครมีความกังวลใจว่าจัดไฟแนนซ์แล้วจะผ่านไหมนะคะ หรือว่าไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยสามารถทักมาได้นะคะ น้ำยินดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้นะคะ เบอร์โทร 090 269 3765 แล้วก็ ID Line นะคะ น้ำตาล 0916 ค่ะ นึกถึงรถยนต์ MG นะคะ นึกถึงน้ำค่ะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ